สวัสดีค่ะทุกคนพี่กันนะคะ Note with me อี พี สองกลับมาแล้วจ้า วันนี้เรามาจดชีทสรุปกันนะคะ วันนี้พี่กันตั้งใจว่าจะจดเป็นโทนสีส้ม เป็นโทนร้อน ก็เลยเลือกพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีส้มๆมา ก็จะมีพวกซูมิโกะนะคะที่เป็นสีส้ม สีเขียว สีเหลือง แล้วก็มีเล่มใหญ่ด้วย มีเล่มเล็กด้วยนะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสีโทนร้อนส่วนใหญ่เนาะ น่ารักไหม น่ารัก ใช่ไหม แล้วก็มีพวกเรลาคุมะนะคะ แน่นอนเป็นสีส้มเนาะ ก็จะมีทั้งโพสต์อิทตัวเล็ก แล้วก็มีที่คั่นหนังสือข้างบนเป็นตัวใหญ่ เอามาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะมีทั้งหมดสาม สามลาย เทปนะคะ ก็จะมีเทปสีเหลือง มีพิเศษมาก็จะเป็นโซมิโกะ แล้วก็มีไข่ขี้เกียจด้วย แล้วก็นี่คือลายตัวอย่างทั้งหมดนะคะ น่ารักมาก สติกเกอร์นะคะ พี่เลือกเป็นไข่ขี้เกียจค่ะ เรียบร้อย เรามาลุยกันเลย เย้ อย่างแรกนะคะ เขียนหน้าก่อน จะได้ไม่สับสนว่าเราจดถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้ว ทีนี้ตอนเริ่มเขียนหัวข้อเนี่ย พี่ก็เลือกที่ว่าจะใช้สีส้ม แต่สีส้มมีเยอะเหลือเกิน เราก็มา test ก่อนว่าเราจะใช้ส้มไหนดี พี่ก็เลือกเออส้มพาสเทลด้านบนสุดดีกว่า จากนั้นพอเลือกได้นะคะ ใช้หัวใหญ่ เขียนหัวข้อได้เลย วันนี้พี่การจะเขียนเรื่อง question tag นะคะ แล้วก็เขียนโหลด เขียนเสร็จแล้วก็อธิบายค่ะว่ามันคืออะไร แนะนำให้ใช้สีดำหัวเล็ก อาจจะ ศูนย์จุดสามแปด หรือว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะคะ แต่ว่าขอเป็นสีดำ มันจะได้ไม่เป็นสีที่ซ้ำกับหัวข้อด้านบนที่เป็นสีส้มนะคะ จากนั้นก็เลือกตกแต่งได้เลยข้างๆ พี่เลือกเป็นโซเมโกะสีส้มนะคะ มาเขียนรายละเอียดว่า question tag คืออะไร แบบสั้นๆง่ายๆ ที่เราเข้าใจ แล้วก็แปะไว้ด้านขวามือค่ะ จากนั้นเอาพวก post it เล็กๆของลายเดลาคุมะนะคะ มาแปะไว้ด้านซ้าย มันจะได้ดูแบบเออมีอะไรเหลืองๆเนาะ จากนั้นก็ติดสติกเกอร์นะคะ ลายไข่ขี้เกียจลงไปเลย เพราะว่ามันจะได้เข้ากับเทปด้านบน พอแปะเสร็จแล้ว พี่ก็เลือกเอากระดาษโน้ตลายใหญ่ของซูมิโกะนะคะ ซึ่งตอนนี้เลือกเลือกเป็นสีส้ม ว่าจะมาเขียนรายละเอียดที่สำคัญ แต่ว่ามันจะมีช่องว่างเหลืออย่างที่น้องๆเห็นนะคะ แล้วก็เขียนตัวอย่างของ question tag ลงไปก็ได้ เราจะได้รู้ว่าเออตัวอย่างเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะ โดยใช้เป็นปากกาสีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราเราค่อยเราเราค่อยไฮไลท์ทีหลังเป็นสีส้มก็ได้ แล้วก็อธิบายต่างๆเป็นสีส้มสลับกับสีดำตามคอนเซ็ปต์วันนี้ที่เป็นลายส้ม จากนั้นนะคะเราก็เขียนเนื้อหาที่เราอยากจะเน้นใส่กระดาษโน้ตลายซูมิโกะลายใหญ่ได้เลยค่ะ ที่เขียนใส่กระดาษโน้ตเนี่ยเพราะว่ามันจะดูเด่นขึ้นมามากกว่าที่เราเขียนใส่ เอ สี่ ปกตินะคะ แล้วก็น่ารักด้วย แนะนำให้เขียนเป็นสีดำเนาะ ปากกาเป็นสีดำเพราะว่าลายเป็นสีส้มแล้วนะคะ ถ้าอยากจะเน้นก็ค่อยใช้ไฮไลท์มาเน้นทีหลังก็ได้นะคะ นี่ก็มีปัญหาตรงไฮไลท์หัวเป็นสีดำเราก็เลยต้องขีดออกนะคะอืม จากนั้นก็แปะลงไปเลยตรงที่เราเคยวัดไปแล้วใช่ไหมทีนี้มันจะเหลือด้านขวานะเป็นกรอบเล็กๆพี่ก็เลยเอาเทปซูมิโกะเนี่ยมาตกแต่งให้มันเป็นกรอบใหม่ขึ้นมาคือจริงๆตรงนี้เอากระดาษมาแปะก็ได้แต่พี่รู้สึกว่ามันจะดูรกไปหน่อยเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันแปะกระดาษไปแล้วนะคะก็เลยเอาเทปมาแปะแล้วก็ให้ตรงช่องว่างนั้นเป็นสีขาวแล้วเราค่อยตกแต่งทีหลังก็ยังได้ ตรงนี้พี่เน้นเป็นสีชมพูก็เลยเอาไลท์เลลาคูมาเป็นสีชมพูแล้วก็ไฮไลท์เป็นสีชมพูเป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เอ สี่ ครึ่งข้างล่างบ้างตรงนี้ใช้ ไข่ขี้เกียจมาตกแต่งนะคะ จากนั้นเราก็เขียนรายละเอียดที่เราอยากจะเขียนลงไปเลยพี่แนะนำให้ใช้เส้นโยงเพื่อจะหาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆนะคะตรงนี้พี่ก็ใช้เส้นเชื่อมโยงว่าเออตรงนี้มันต้องแก้เป็นอะไรเราจะได้รู้วิธีการใช้วิธีการทำแท็กของภาษาอังกฤษนะคะ แล้วมันก็ดูเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยแนะนำให้ใช้ปากกาเป็นสีๆได้เลย ทีนี้เราก็เหลือช่องว่างนิดหน่อยพี่ก็เลยเอาโพสต์อิทเอลาคูมาที่ตอนแรกเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยตัดเป็นอันเล็กๆเพราะว่าเราเหลือช่องว่างนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็แปะเป็นเล็กๆเอามาตกแต่งข้างล่างได้เลยค่ะ พอเราแปะใช่ไหมมันก็จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็เขียนเนื้อหาลงไปมันก็จะยิ่งดูเด่นขึ้นมาอีกค่ะแล้วก็น่ารักมากๆด้วย สุดท้ายและท้ายสุดนะคะก็มาเขียนโน้ตสีเขียวเป็นโน้ตอันเล็กสุดลายโซมิโกะนะคะเขียนข้อยกเว้นต่างๆลงไปได้เลยแล้วก็จะเหลือช่องตรงนี้เป็นช่องสุดท้ายของหน้า เอ สี่ ของเราค่ะ น้องๆสามารถตกแต่งยังไงก็ได้นะเอาที่ชอบแต่ขอเป็นโทนเดียวกันมันจะสบายตาแล้วก็ดูง่ายด้วยค่ะ จากนั้นมันเหมือนจะมีช่องว่างนิดหน่อยพี่ก็เลยตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลายไข่ขี้เกียจนะคะ ก็แปะตามใจชอบได้เลยแล้วก็อย่าลืมไฮไลท์หัวข้อนะคะจะได้หาเจอว่าตรงไหนมันสำคัญ เรียบร้อยค่ะสำหรับ Note with me จดชีทสรุปหนึ่งหน้าโทนสีส้มจากพี่กันนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียใหม่ๆให้น้องๆไปจดตามได้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่กันให้ด้วยนะคะ เล่มนี้อยู่ในเล่มแกมมาที่พี่กำลังขายอยู่นะคะสามารถทักมาถามสอบถามได้เลยขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ.